การกุศลครับ
รุ่นท้องถิ่นยางเดิมครับ
ยารถดอยร้อนซุปเปอร์ครอส วันที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้เป็นครั้งที่
ดูครับยางเดิมล้วนๆครับ
ยี่สิบสองแล้วครับ
สุดยอดนี่คือไฮไลท์ครับ
เจ็ดรอบสนามครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าใครจะออกเป็นผู้นำนะครับ
เจ็ดรอบสนาม
ปล่อยตัวออกมาแล้วครับและผู้นำตอนนี้เป็นรถมาจากสีน้ำเงินด้วย นะครับ ยังไม่ทราบว่าหมายเลขอะไรครับ แต่หมวกกันน็อกมี โอ้โหมีสะบัดเล็กน้อยครับในช่วงของการขึ้นระนาด นี่ฮะ หมายเลขหนึ่งเก้าแปดครับ มาแล้วครับนี่ฮะช่างเกครับหนึ่งเก้าแปดครับออกมาเป็นผู้นำแล้วตามด้วยนี่ฮะเสื้อ ของดัสเคาเจอร์นะครับยังไม่รู้ว่าเป็นใคร นะกับทีมงานของดัสเคาเจอร์ โอ้โหโดดกันตัวปลิวเลยทีเดียวครับในรุ่นนี้ครับเป็นบังลม ยางเดิมด้วยครับ รุ่นนี้ถ้าราบน้ำและหนาวแน่นอนครับ ยอดฮิตเด็ดแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับ ทีมงานของดัสเคาเจอร์นั้นกำลังที่จะไล่แซงขึ้นไปครับ จะรั้งอันดับที่หนึ่งไว้ได้หรือเปล่าครับเรียกออนไลน์
ธงเหลืองโบกได้ธงเหลืองธงเหลืองกรรมการธงเหลืองโบกก่อนโบกก่อนโบกไว้โบกไว้
ผมให้เอาละครับทีมงานของดัสเคาเจอร์ครับตอนนี้ขึ้นได้ลายด้วยครับกำลังจะขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
โบกไว้ก่อนโบกไว้ก่อนสนามยังไม่เคลียร์
นี่ฮะ ตัดลายขึ้นมาครับ ตัดลายขึ้นมาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วครับที่หนึ่งครับ ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับแต่เสื้อนั้นมาจากดัสเคาเจอร์ และตามด้วยหมายเลขหนึ่งเก้าแปดครับช่างเกครับอยู่อันดับที่สองเสียตำแหน่งให้กับ เสื้อสีแดงครับ และนี่ฮะ มามืดเข้ามาครับแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่สองได้หรือเปล่าครับนี่ฮะหมวกกันน็อกสีขาวครับ เสื้อสีขาวชมพู ขึ้นมาเป็นระดับสองแล้วครับ
ดูครับดูครับ
อันดับหนึ่งนี่มีสิทธิ์ที่จะโดนครับเพราะดูนี่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห มาแล้วครับอันดับที่สองครับ อันดับที่สองนั้นมาแรงเลยทีเดียวไม่ทราบหมายเลขครับแต่ต้องหมวกกันน็อกครับหมายหมวกกันน็อกสีขาวครับและไล่ขึ้นมาแล้วครับ ไล่ดีด้วยครับนี่ฮะ เอาละครับหันหน้าหันหลังครับที่หนึ่งตอนนี้ต้องหันหลังดูแล้วครับ เร็ว
แบบหนึ่ง
ไม่มีเบรกกันเลยทีเดียวครับดูฮะที่การขับขี่ของเขาครับที่ขึ้นมาง่ายๆเพราะเขาขี่แล้วไม่สุดจริงๆครับไหลลื่นเลยทีเดียวครับกับอันดับสองตอนนี้ครับหมวกกันน็อกสีขาว
สองสามสี่
อ่าไล่ติดขึ้นมานะครับทิ้งห่างจากที่หนึ่งไม่มากครับตอนนี้หัวระนาดกับปลายระนาดเท่านั้นครับ เร็วๆด้วยครับอันดับสองตอนนี้มาเร็วด้วย ที่หนึ่งหันแล้วครับ
อันดับหนึ่งห่างแล้วครับ
โอ้โหหนึ่งเก้าแปดตอนนี้โดนครับหนึ่งเก้าแปดช่างเจนั้น ร่วงลงเป็นอันดับที่ห้า
แกงแกงเกียดเนื้อนะครับแกงเกียดเนื้อนี่ก็โดย
เอาละครับอันดับ อันดับที่ สี่ตอนนี้หมายเลขสิบแปดนี้ น่าจะเป็นบังจูดี้ครับ ก็หมายเลขสิบแปดบังจูดี้แน่นอนครับ บังลมยางเดิมครับบังจูดี้นั้นอยู่ตอนนี้อันดับที่สี่ครับ อันดับที่สี่กำลังจะขึ้นครับขึ้นได้หรือเปล่าครับบังจูดี้ครับดูครับ
ฟาริ วันทาง
ผมก็ล็อกสีแดงครับ อันดับที่หนึ่งนั้น มาแล้วครับที่สองหมวกกันน็อกสีขาว ที่สามนั้นหมวกกันน็อกสีขาวเช่นกันครับแต่ที่สี่นั่นก็คือเสื้อหมายเลขสิบแปดบังจูดี้ ที่ห้าคือหนึ่งเก้าแปดช่างเจครับ
อันดับหนึ่งครับ อันดับสองครับ
ปิดท้ายที่ห้าด้วยช่างเจ
อันดับสามครับอันดับสี่ครับ
ขอบคุณ ทีมงานถ่ายทอดทางช่องยูทูบครับท่านสารวัตร สุนทราภรณ์ครับจากช่องคุณโจมอเตอร์คอร์สและก็ ยังมีรอรับหมู่ห้าครับ
เอาแล้วอันดับสองสามสี่เอาแล้วครับตอนนี้ อันดับสองสามสี่ครับ
กันสดๆสามารถติดตาม การแข่งขันย้อนหลังได้
เอ้ยมีปิดลายด้วย
ที่ เรารักหมู่ห้า
อันดับหนึ่งตอนนี้ไปไกลนะครับเรามาดูอันดับสองดีกว่า
คลิปดาวรุ่งคารอสครับ
อันดับสองสามสี่ครับตอนนี้เหลือกี่รอบแล้วเอ่ย
เปลี่ยนตัวกันมาแล้วครับที่สองที่สามเอ้า บังจูดี้ครับกำลังจะขยับขึ้นมาที่สามครับนี่ฮะมาแล้วครับหมายเลขสิบแปดน่าจะขึ้น
เอาแล้วที่สามแล้วครับ
อันดับสองได้หรือเปล่าครับดูครับสักลายหรือเปล่าครับสำหรับจูดี้
เอ้ ย
เอาละครับจูดี้มาร้อนในช่วงของปลายเกมครับ นี่ฮะจูดี้จะขึ้นได้หรือเปล่าครับอันดับสองต้องปิดลายครับนี่ฮะถ้าไม่ปิดลายโดนแน่นอนครับจูดี้ใส่เสื้อหมายเลขสิบแปดครับ ไล่ขึ้นมาแล้วครับ
รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย
ก็โดยลูกหลานก็พอดียะระยองนะครับ
ยังไม่จบครับยังไม่จบครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีปลาอบโอ่งปลาหมึกย่าง
อันดับที่หนึ่งนี้ทิ้งห่างมาเลยแต่ที่สองที่สามครับจับดูครับหมวกกันน็อกสีขาวกับบังจูดี้ครับเสื้อหมายเลขสิบแปดครับดูครับ
เอาละครับอันดับสองอันดับสามครับรอบสุดท้ายครับเอายังไง
ในระนาดครับนี่ฮะในระนาดครับบังจูดี้ไปได้ดีครับจะโดนปิดลายหรือเปล่าครับดูฮะ
เอ้ ย
เอ้า จูดี้ปิดลายโดน
ไม่ยอมไม่ยอมครับไม่ยอมครับ
โดนหรือเปล่าครับโอ้โหปิดมิดนะครับจูดี้ขึ้นไม่ได้ครับกระแสมาแล้วครับ จูดี้กระแสมาแล้วไม่ได้ครับโอ้โหโดนรถถังประจันบานปิดลายครับ
อันดับหนึ่งครับ
นี่ฮะ ของเปรียวครับเจอรถถังปิดลายครับนี่ฮะ
อันดับสองครับ
เอาครับต่อฝั่งรถครับ
อันดับสามครับ
ครับ จูดี้ได้ที่สามครับ
อันดับสี่ครับ
ขึ้นไม่ได้ครับโดนปิดลายในสองโค้งสุดท้ายครับมาดีเลยทีเดียวครับสำหรับจูดี้
โรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปดนะครับ